ช่วง Overview สนับสนุนโดย ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี for good morning เอส ซี Asset
ทันทีที่การประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการบ้านประชารัฐเราเห็นนะครับว่ามีประชาชนจำนวนมากไปติดต่อขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินของรัฐที่เข้าร่วมโครงการเพราะว่าโครงการนี้มีจุดประสงค์ที่จะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยกว่า สองล้านเจ็ดแสน คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองโดยมุ่งหวังว่าคนที่มีรายได้น้อยทั้งข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจและบุคลากรทางการศึกษาสามารถจะมีบ้านหลังแรกได้ในระดับหนึ่งล้านห้าแสนบาทได้นะครับซึ่งโครงการนี้นะครับมีวงเงินโครงการรวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่น ล้านบาทด้วยกันนะครับโครงการบ้านประชารัฐจะแบ่งเป็นสองส่วนนั่นก็คือการปล่อยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยหรือว่า Post Finance ให้กับประชาชนทั่วไปวงเงินทั้งสิ้นนะครับ สี่หมื่น ล้านบาทเพื่อการกู้ซื้อปลูกสร้างซ่อมแซมต่อเติมรวมถึงการซื้อทรัพย์สิน เอ็น พี เอ ของธนาคารที่เข้าร่วมโครงการผ่านธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารออมสินนะครับตัว Post Finance นี่คือแห่งละ สองหมื่น บาท สองหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่งประชาชนผู้มีรายได้น้อยสนใจจะไปกู้ซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรกก็สามารถไปขอสินเชื่อได้กับทั้งสองธนาคารนะครับส่วนอีกแบบนึงก็คือ Pre-Finance นะครับเพื่อเป็นการพัฒนา โครงการอสังหาริมทรัพย์ให้กับเอกชนนะครับเป็นวงเงินทั้งสิ้น สามหมื่น ล้านบาทเป็นการปล่อยผ่านธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสินซึ่งเอกชนนะครับเป็นบริษัทเอกชนที่จะสร้างบ้านมาเข้าร่วมโครงการนี้ก็มากู้ผ่านสามธนาคารนี้นะครับ ถ้ามาดูกันนะครับว่าเอกชนที่จะเข้ามาร่วมโครงการต้องมีเงื่อนไขนะครับด้วยการหนึ่งเอาที่อยู่อาศัยมาร่วมโครงการในราคาไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท สอง ต้องมีการรับภาระค่าธรรมเนียมของการจดทะเบียนการโอนอสังหาริมทรัพย์ในอัตรา สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่อยู่อาศัย แล้วก็มีเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับการจดจำนองในอัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าจำนองพร้อมทั้งรับภาระจ่ายค่าส่วนกลางให้ลูกค้าอีกหนึ่งปี และที่สำคัญนะครับต้องมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกไม่น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายสุทธิหลังหักส่วนลดปกตินะครับซึ่งที่เข้าโครงการจะเป็นบ้านและที่อยู่อาศัยที่สร้างไว้แล้วหรือว่าจะเริ่มก่อสร้างใหม่ก็ได้เท่ากับว่าโครงการนี้นอกจากจะช่วยเหลือให้ผู้มีรายได้น้อยเข้าถึงบ้านแล้วนะครับยังเป็นการช่วยเอกชนในการประกอบธุรกิจหรือว่าระบายโครงการในระดับที่ราคาไม่สูงมากนักได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์วิเคราะห์ว่ามาตรการนี้นอกจากจะช่วยกระตุ้นตลาดที่อยู่อาศัยระดับล่างซึ่งปัจจุบันมีอัตราการขายได้ช้าลงและมีจำนวนเหลือขายสูงถึง ส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งตลาดแล้วนะครับยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจากการใช้จ่ายในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอีกด้วยนะครับดูตัวเลขกันนะครับว่าณสิ้นปีที่แล้วที่อยู่อาศัยในเขตกรุงเทพมหานครมีอัตราการขายที่อยู่อาศัยระดับล่างช้าลงค่อนข้างมากนะครับจากเฉลี่ยนะครับในปี ห้าเจ็ด ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับปรากฏว่าในปี ห้าแปด อัตราการขายชะลอเหลือเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าดูจำนวนหน่วยที่เหลือขายในระดับที่ราคาต่ำกว่า สอง ล้านบาทจะมีทั้งสิ้นถึง ห้าหมื่นห้าพันสามร้อย หน่วยนะครับหน่วยเหลือขายที่เป็นราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับจะมีทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบ หน่วยซึ่งเกือบทั้งหมดนะครับเป็นหน่วยเหลือขายจากตลาด condominium ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย หน่วยด้วยกันนะครับพื้นที่ของคอนโดเหล่านี้อยู่ในพื้นที่ของรังสิตคลอง หนึ่งถึงเจ็ด บางพูน บางกอกน้อย และบางกอกใหญ่ขณะที่หน่วยที่เหลือขาย หนึ่งถึงสอง ล้านบาทนะครับมีทั้งสิ้นรวมกันทั้งสิ้นกว่า สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับส่วนใหญ่เป็น condominium นะครับถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย หน่วยนะครับซึ่งพื้นที่ที่เหลือขายมากที่สุดสามอันดับก็คือรัตนาธิเบศร์วงแหวนรอบนอกเพชรเกษมและบางขันคลองหลวงแล้วก็มี townhouse เหลือขายอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย หน่วยในทำเลบางนาตราดกิโลเมตรที่ สิบถึงสามสิบ ลำลูกกาและป้อมพระจุลนะครับแต่ว่าบ้านเดี่ยวราคาที่ต่ำกว่า สอง ล้านบาทมีสัดส่วนของหน่วยที่เหลือขายค่อนข้างน้อยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งคาดว่ามาตรการนี้จะช่วยกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ได้พอสมควรเพราะว่าไม่จำกัดเงื่อนไขด้านรายได้อีกทั้งผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับประโยชน์สูงสุดทั้งในอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำที่สถาบันการเงินจะให้จากการขอสินเชื่อรวมทั้งมีการให้ผู้ประกอบการเนี่ยไปให้โปรโมชั่นจ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆแต่ว่าต้องจับตามองระดับหนี้ที่อาจจะเพิ่มเติมเข้ามาจากการจับจ่ายซื้อเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ตามมาด้วยซึ่งอาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับในภาคการบริโภคที่อาจจะชะลอลงเพราะว่าภาระหนี้ที่เพิ่มสูงมากขึ้นครับ ขณะที่ไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและผู้สูงอายุเหล่านั้นอยู่บ้านลำพังเพียงคนเดียวทำให้ทางกระทรวงการคลังโดยบริษัทตลาดรองสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยหรือว่าบอตอทเตรียมเสนอแนวคิด Reverse Mortgage เพื่อดูแลผู้สูงอายุที่ไม่มีเงินบำนาญไม่มีเงินออมแต่ว่ามีบ้านเป็นของตนเองสามารถนำบ้านนั้นมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อกู้เงินจากบอตอทนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้นะครับ Reverse Mortgage ไม่ใช่เงินกู้นะครับแต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินรูปแบบหนึ่งที่เป็นการแปลงบ้านเป็นเงินรายเดือนด้วยการนำบ้านไปจำนองและจะมีการจ่ายเงินเป็นรายเดือนให้แก่ผู้สูงอายุที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับเช่นอาจจะสักเดือนละ สองหมื่น บาทเพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับที่สำคัญผู้สูงอายุยังสามารถอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมของตนเองได้ และเมื่อผู้สูงอายุผู้นั้นเสียชีวิต บ้านที่จำนองไว้ก็จะถูกยกให้แก่บตทหรือว่าสถาบันการเงินที่จ่ายเงินเป็นรายเดือนให้ครับ ซึ่ง Reverse Mortgage เป็นเพียงแค่หนึ่งในหลายวิธีการที่จะดูแลผู้สูงอายุในประเทศไทยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับการวางแผนเพื่อการออมเงิน และลงทุนให้มีผลประโยชน์งอกเงย ยังเป็นสิ่งจำเป็นและก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี for good mornings sc asset.